สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นาด้วยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มกับพี่นานะคะจาก เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ พาคุณผู้ชมนะคะมาชมที่ดินการเกษตร เนื้อที่ สาม ไร่ แปดสิบแปดจุดแปด ตารางวา เราอยู่กันที่ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณผู้ชม
ได้ครับตอนนี้นะครับเราอยู่บนแปลงที่ดินแล้วนะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ลมเย็นจริง
จังหวัดนครราชสีมาอำเภอโนนไทยเนี่ยเย็นสบายมากๆเลยสังเกตจากผมน้องแหม่มนะครับปลิวไสวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ลมเย็นสบายมากๆเลย ก็คือโนนไทยเข้าสู่หน้าหนาวอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะหนาวกี่วันนะคะ คุณผู้ชมอากาศดีมากๆเลย ลูกค้าทุกท่านที่สนใจที่ดินนะคะ อยากจะมาอยู่โคราชนะคะ แบบอ่านคอมเมนต์ลูกค้าเยอะมากๆเลยหลายๆช่องทางนะคะ มีลูกค้าบอกว่าเนี่ยกำลังดูข้อมูลนะคะ อยากจะมาซื้อที่ดินโคราช คุณผู้ชมนะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่ช่องทางของแหม่มเองนะคะ เดี๋ยวแหม่มแจ้งเบอร์โทรไว้ตอนท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าตอนนี้พาคุณผู้ชมมาชม ทุ่งนาก่อนนะคะ เนื้อที่ สาม ไร่ แปดสิบแปดจุดแปด ตารางวา แปลงนี้ก็คือ เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จนะคะ ติดถนนสาธารณประโยชน์ เป็นถนนดินแดงนะคะ กว้างขวาง แล้วก็มีโฉนดคุดแดงอย่างที่แจ้งคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ แปลงนี้ไม่มีบ่อน้ำนะคะ เป็นที่นาล้วนๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำไฟยังไม่มีนะคะ คุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดโซลาร์เซลล์ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็แปลงข้างเคียงเขาก็จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยปลูกบ้านสวนเอาไว้ใกล้เคียงกันก็เยอะนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราเดินทางมาแบบตลอดเส้นทางก็มีแต่บ้านบ้านเพื่อนบ้านใช่ไหมคะพี่นัทเห็นไหม
ใช่ครับ ก
สะดวกส็บายในการเดินทาง
สะดวกสบายนะครับเพื่อนบ้านนะครับที่เราสังเกตกันนะครับน้องแหม่มครับก็
ถูกต้องค่ะ
ทำเกี่ยวกับสวนเกษตรนะครับ
ใช
บาง่ท่านก็ปลูกพืชผักสวนเกษตรแล้วก็ทำไร่นะครับมันนะครับปลูกข้าวนะครับทำไร่ข้าวนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ปลูก ปลูก อ่า ทำไร่มันสำปะหลัง ปลูกข้าวทำนานะคะ ตอนนี้แหม่มอยู่ด้านหน้าถนนสาธารณประโยชน์แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็คืออยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ แปลงที่ดินที่คุณผู้ชมเห็นเขียวๆตรงนี้ก็คือเป็นที่นานะคะ เป็นที่นาเดิมเลย เขาก็จะทำนาทุกปี เอ่อ ทุกปีอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชม หน้ากว้างของแปลงที่ดินโดยประมาณ ยี่สิบแปด เมตรบวกลบ ความลึกนะคะ ความลึกของแปลงที่ดินประมาณ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร บวกลบเช่นเดียวกัน รูปแปลงที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม
ว้าวเนี่ยน้องแหม่มครับโทษนะครับ
ค่ะ
พี่นัทเห็นพระอาทิตย์หลังน้องแหม่มนี่สวยงาม่มากๆเลยท่านผู้ชม
ใช สวยจริงๆ ถูกต้องค่ะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยคุณผู้ชมมองเห็นก็จะเป็นแบบวิวต้นตาลนะคะ
นี่นะครับหลังเอ่อเขาเรียกว่าหน้าแปลงนะครับ
วิวต้นตาล
หน้าแปลงนะครั่บ
ใช มองไปเป็น
วิวต้นตาลแบบสวยอย่างนี้เลยน้องแหม่มแล้วก็
ใช่ค่ะ
บรรยากาศยามเย็นเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย
ใช่ค่ะ
น้องแหม่มพี่นัดคิดนะครับ ตอนเช้านี่ต้องแบบว่าสดชื่นมากๆเล่ย
ใช สดชื่นมากๆเลยนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นบ้านสวนด้านนู้นเลยของเพื่อนบ้านเขาปลูก เขาปลูกกล้วยเอาไว้แล้วก็ปลูกบ้านไว้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาใช้ชีวิตยามเกษียณที่โคราชบ้านเอง ตรงนี้คือตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา แบบแนะนำที่ดิน สาม ไร่ 88.8 ตารางวานะคะ คุณผู้ชม มีโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ อยู่ใกล้โลตัสโนนไทย เจ็ด กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง เข้าตัวเมืองโคราชนะคะ คุณย่าโมประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะคะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้มากๆ ใกล้ถนนวงแหวน ใกล้ถนนสุรนารายณ์ ไปเชื่อมต่อกับถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ได้เลยนะคะ สนใจเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ